สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้จะดีจะมาเสนอวิธีการทำขนมอีกหนึ่งชนิดค่ะ เป็นขนมที่ทำง่ายๆ แล้วก็ใช้ไมโครเวฟค่ะ เป็นพุดดิ้งขนมปังค่ะ วิธีทำแล้วก็ส่วนประกอบง่ายมาก ระยะเวลาที่เข้าในไมโครเวฟก็แค่ 2 นาทีเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่าพุดดิ้งขนมปังจะมีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนประกอบทั้งหมดของ bread pudding กันเลยค่ะ ว่าเราจะมีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นอันแรกที่ไข่ค่ะ เราจะมีไข่ไก่ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าเป็นแช่ตู้เย็นอยู่ก็ออกมาพักทิ้งไว้ มีขนมปังค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ยังไงก็ได้ แต่ว่าขอที่เป็นสไลด์แผ่นบางค่ะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นลูกเกดค่ะ ลูกเกดสีดำเนาะ แล้วก็มีเนยค่ะ อันนี้เป็นใช้เป็นเนยจืดค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเนยเค็มเนี่ยทาไปเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปเนาะ แล้วก็ละลายด้วย มีกลิ่นวานิลาค่ะ มีนมสดรสจืดค่ะ ที่อุณหภูมิห้องเหมือนกัน ถ้าแช่ตู้เย็นไว้ก็เอามาพักก่อนได้ มีน้ำตาลทรายแล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ เป็นเหล้ารัมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราสำหรับอัตราส่วนนะคะ ของทั้งหมดนี้เข้าไปตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ค่ะ เราไปเริ่มทำตัว bread pudding กันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มขั้นตอนแรกก็คือ bread pudding ก็ชื่อเนาะ bread ก็คือขนมปังค่ะ ขนมปังสไลด์เนี่ยแหละ เราก็มีขอบอยู่ใช่ไหมคะ เราก็จะมาตัดขอบออกก่อนของทุกชิ้นเลยนะคะ ถ้าที่บ้านมีเป็นมีดที่เป็นฟันเลื่อยอะค่ะ จะเหมาะกับการตัดขนมปังมาก แต่ถ้าไม่มีก็ใช้เป็น มีดธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ว่าตัดแล้วนิดนึงให้ระวังตรงด้านข้างอะค่ะ ถ้าสมมติว่ามันแบนไปเนี่ย ตอนทำพุดดิ้งมันจะลำบากนิดนึง จะให้ดูว่าถ้าสมมติว่าที่บ้านเป็นมีดธรรมดาแบบนี้ เป็นมีดที่ไม่ใช่เป็นฟันเลื่อย ก็ต้องค่อยๆค่อยๆลงอะค่ะ ค่อยๆสไลด์สไลด์สไลด์เข้าไปนี่ ให้ออกดูว่าผลลัพธ์สามารถทำให้เหมือนกันได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใจร้อนกดลงไปปุ๊บ เหมือนหั่นที่แบบกดลงไปให้ดูค่ะ ว่าผลลัพธ์มันออกมา มันจะแบนตรงกลาง มันจะนึบติดกัน แล้วพอเอามาทำตัวพุดดิ้งเนี่ย มันจะไม่พองออกมา เพราะฉะนั้นต้องให้ระวังตรงนี้ด้วยนิดนึง เดี๋ยวจะดีจะสไลด์ ผ่าเอาตรงขอบออกไปให้หมด ตัดเฉือนตรงนี้ออกไปให้หมดค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะว่า หลังจากที่เอาขอบออกแล้วเราจะทำอะไรกันต่อ ค่ะ ขั้นตอนกันต่อไปหลังจากที่เราเอาขอบขนมปังออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ดูว่า มันจะต้องไม่มีตำหนิอย่างนี้นะคะ มันจะต้องไม่เป็นขนมปังที่บี้บี้จากการกด ไม่งั้นมันจะ ตอนทำเป็นพุดดิ้งมันจะยากมาก เราจะใช้เนยละลายให้ดูค่ะว่ามันละลายถึงขนาดนี้เลย คนๆให้เข้ากันนิดนึงก่อน อย่าให้เขาแยกชั้นนะคะ ชั้นที่เป็น ตัว ไขมันด้านล่างกับเป็นตัวน้ำมันลอยด้านบน ก็ตักขึ้นมาแล้วก็ทาเลย ถ้ามีเป็นที่ทาขนมปังเป็นแปรงอันนั้นก็ได้ค่ะ ใช้ตัวนั้นก็ได้ แต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นง่ายๆ ใช้ช้อนธรรมดาก็ได้ ทาให้ทั่วแค่ด้านเดียวพอนะคะ ให้ดูว่าเป็นอย่างนี้ ด้านหลังยังจะเป็นขาวๆขนมปังเหมือนเดิม ทำอย่างนี้ค่ะ ให้หมดทุกแผ่นเลยที่เรามีอยู่ ก็ทาไป จะเพิ่มให้พุดดิ้งเราอร่อยมากขึ้นค่ะ มันจะมีความมันๆเข้าไปแทรกอยู่ข้างใน ทาให้ทั่วเลยนะคะ เดี๋ยวจะอร่อยไม่เท่ากันทุกมุม เนี่ยค่ะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆให้ครบปึ้งนี้ทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมีชามใบหนึ่งค่ะที่เข้าไมโครเวฟได้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมก็ได้ทรงกลมก็ได้ค่ะยังไงก็ได้เอาที่เราหาได้ที่บ้าน แล้วก็มีขนมปังที่เมื่อกี้เราทาทิ้งไว้ค่ะ เราจะวัดขนาดให้เท่ากันแล้วก็ใส่ลงไป เราจะดูว่าไซส์ข้างใน ขนาดประมาณเท่าไหร่แล้วก็หั่น ขนมปัง เหมือนเดิมค่ะวิธีการหั่น อย่ากดลงไปใช้เป็นสไลด์เอาข้างๆจะได้ไม่เสียอย่างนี้ ขนมปังก็ใส่ลงไปเลย หรือว่าถ้าชามใบใหญ่เราสามารถต่อได้นะคะ เพราะว่าพุดดิ้งเนี่ยมันจะมีเดี๋ยวจะมีตัวเป็นไข่อะค่ะมาราดข้างใน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมองไม่เห็นรอยต่อ ถ้าสมมุติว่าเป็นขนมปัง2ชิ้นนี้เราก็ใส่ลงไปข้างล่างประมาณอย่างนี้เนี่ยก็ได้เหมือนกันไม่เป็นไรเลย ไม่จำเป็นต้องสวยเนียบอย่างนี้แล้วก็ลงไป แต่พอดีว่าชามวันนี้มันไซส์พอดีกับขนมปัง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยยังจะโอเคอยู่ เราจะทำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ สลับเป็นชั้นๆ ชั้นต่อไปเราก็จะใส่เป็น ตัว นี่เลยให้ดูว่ามันเป็นลูกเกด แล้วก็ใส่ลูกเกดลงไป นี่ ใส่แค่ไม่ต้องเยอะมากค่ะ พอทั่ว แล้วก็ลงไปที่ชั้นต่อไปได้เลย ชั้นต่อไปก็เป็นตัวขนมปังก็วัดไซส์ดูค่ะว่าพอดีไหมใหญ่ไปหรือเปล่า ถ้าใหญ่ไปแล้วก็แกะเขาออกมาแล้วก็ตัดออก โอเค ปึ๊บ อย่างเงี้ยค่ะ ชั้นที่2 แล้วก็ลงที่ชั้นที่3ก็เหมือนกัน ลงลูกเกดลงไป ให้ทั่วๆ แล้วก็ขนมปังเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอย่างนี้ เราเหลือขอบๆด้านข้างอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้ชิ้นเล็ก ที่เราตัดเมื่อกี้ลงไปได้ เดี๋ยวพอขนมปังกับตัวพุดดิ้งเนี่ยมันฟูลงมาแล้วเข้าเตาอบเนี่ยมันจะเนียนมองไม่เห็นเลยว่ามันจะมีรอยต่อเกิดขึ้น รอยต่อสามารถเยอะได้เลย เราก็เอาให้ครบเขาทั้งชิ้น ที่จะดีเลือกเป็นขนมปังชิ้นบางเนี่ยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวที่เป็นไข่ มันจะซึมเข้าไปในนี้ ถ้าเป็นชิ้นหนาเนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีตัวลูกเกดสอดได้น้อยมาก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นชิ้นบางมันจะเนียบแล้วก็เนียนกว่า อร่อยกว่าด้วย เนี่ยค่ะทำอย่างนี้ทำไว้3ถ้วย เดี๋ยวขอไปทำให้ครบ3ถ้วยกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะหลังจากที่ขั้นตอนการทำขนมปังเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาทำตัวพุดดิ้งตัวที่เป็นคัสตาร์ดน้ำซอสกันค่ะ เราก็เริ่มจากมีชามใบหนึ่งที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้อีกแล้วเหมือนกัน ใหญ่สักพอที่จะใส่นมใส่น้ำตาลใส่วานิลาลงไปได้ เราก็ใส่นมที่อุณหภูมิห้องค่ะลงไปทั้งหมดเลย ถ้านมไม่ใช่ที่อุณหภูมิห้องอะค่ะ มันจะต้องเข้าไมโครเวฟนานกว่านาทีครึ่ง ตอนนี้จะดีจะใช้นาทีครึ่ง เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นอุณหภูมิห้องหมดแล้ว ถ้าเป็นเย็นมาอย่างเงี้ย อาจจะต้องถึง2นาที 2นาทีครึ่ง ก็ต้องดูกันเนาะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็กลิ่นวานิลา ใส่ลงไปพร้อมกันเหมือนกัน เท่านั้นแหละ แล้วเราก็ คนให้เขาเข้ากันแค่นิดเดียวพอ เพราะยังไง ยังไงเราก็ไม่สามารถคนให้น้ำตาลละลายลงไปในอย่างนี้ได้อยู่แล้ว แค่คนให้ ส่วนผสมพอเข้ากัน แล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟเลยอีก1นาทีครึ่งค่ะ ให้นมอุ่นๆ แล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำพุดดิ้งขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ได้เอานมเข้าไปในไมโครเวฟนาทีครึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองจับดูก็ได้ค่ะว่าตอนนี้เขาอุ่นแล้ว แล้วก็ลองเช็คดูได้ว่าข้างในเนี้ย น้ำตาลละลายหรือยัง คือนาทีครึ่งเอาออกมาเนี่ยน้ำตาลจะยังไม่ละลายค่ะ เราต้องคนผสมเขาด้วยช้อนหรือส้อมก็ได้นิดนึง แค่นิดเดียวอะค่ะ เขาก็จะละลายแล้ว เราก็จะวางตัวนี้พักไว้ก่อน อันนี้มีชามผสมค่ะ ไม่ต้องเข้าไมโครเวฟ อันนี้ชามผสมธรรมดา แค่ใหญ่นิดนึงให้ส่วนผสมของตัวครีมพุดดิ้งเข้าไปได้หมดก็พอแล้ว เราจะใส่ไข่ที่เราตอกไว้เรียบร้อยแล้วลงไป แล้วก็ใส่เป็นเหล้ารัมลงไปเลย ตัวนี้ค่ะจะทำให้ตัวพุดดิ้งของเราหอมมากขึ้น ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือว่าถ้าไม่มีเหล้ารัมเป็น เนาะที่ทานกัน นั่นก็ใส่ได้เหมือนกัน แล้วก็คนให้เขาแตกไข่แตก แล้วก็ตอนนี้ค่ะนมยังจะอุ่นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไข่ขาว ไข่แดง ไข่สดๆเนี่ยมันจะสุกง่าย ถ้าโดนความร้อนของนม ถ้ายิ่งร้อนด้วยเนี่ยสุกง่ายมาก เพราะฉะนั้นการเทลงไป เราจะต้องค่อยๆเทนมลงไปในตัวไข่พุดดิ้งของเราเนี่ย ค่อยๆเททีละนิด ยิ่งถ้าความร้อนมากเท่าไหร่จะยิ่งสุกง่าย แล้วเดี๋ยวมันจะแยกออกมาจะไม่สวยเลย ตอนที่เราเห็นว่าไข่มีตรงไหนสุกๆแล้วเนี่ย แปลว่าเอ้ยมันไม่ได้ละ แล้วก็ข้อห้ามอีกหนึ่งข้อคือ ห้ามเทไข่ ลงในนมเด็ดขาดเพราะว่านมมันเป็นความร้อนเยอะแล้วไข่ลงไปเนี่ยสุกแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆนมลงไปทีละนิด หกไหมโอเค แล้วก็คนคนคนลงไปทีละนิดค่ะ ให้เขาได้รับความร้อนทีละน้อยทีละน้อยเขาจะได้ไม่สุก เราอยากจะให้ไข่แล้วก็พุดดิ้งตัวพวกนี้ค่ะ เข้าไปสุกในไมโครเวฟเพราะฉะนั้น จะต้องระวังนิดนึง ทำไม่ยากค่ะ ถ้ารู้ว่าเราจะต้องระวังอะไรตรงไหนบ้าง มันจะได้พุดดิ้งที่อร่อย แล้วก็ ลงไปทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยค่ะ เรื่อยๆจน นมหมดชามนี้เลย แล้วก็คนเขา เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้ไข่มันโอเค มันไม่ได้สุก ถ้าสุกเนี่ยเราจะมองเห็นเลยว่าไข่มันคล้ายๆไข่ลวกอ่ะ มันจะประมาณนั้น แล้วก็เทๆลงไป ถ้าได้สักจำนวนหนึ่งสักครึ่งหนึ่งของนมตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี เราก็สามารถเทๆลงไปได้เลย คนอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ โอเค เราปลอดภัยละ ให้ดูว่าตอนนี้ค่ะ เนื้อครีม เนื้อของตัวพุดดิ้งเนี่ยมันจะไม่มีตรงที่เป็นไข่ขาวสุก ตรงที่เป็นไข่แดงสุก แล้วก็น้ำตาลก็ละลายไปหมดเรียบร้อยละ โอเค ขอเอาลงไปก่อน เช็ดมือหน่อย เราจะพักตัวนี้ลงไปข้างล่างก่อน ขั้นตอนสุดท้ายของการทำในช่วงเวลานี้ก็คือ ตัวที่พักเอาไว้ตอนแรก พุดดิ้งขนมปังกับลูกเกดของเรา เรายกขึ้นมาแล้ว เราจะเทตัว น้ำครีมตัวนี้ ค่อยๆเอาลงไปข้างใน ตัวนี้เลย เราอยากจะเทยกลงไปเลยก็ได้ แต่ว่าเพื่อการความผิดพลาดที่มันจะหกหรือว่ามันจะอะไรเราใช้เป็นที่ตักดีกว่าเป็นทัพพี แล้วก็ ลงไปเลยได้ค่ะ ขนมปังที่บอกตอนแรกไปว่าทำไมเราถึงกดขนมปังให้ขอบแบนหรือว่าเราตอนเราหั่นเราต้อง เรียกว่าสนใจมันนิดนึงคือพุดดิ้งเนี่ยพอเราทานเนี่ยมันจะเนียนไปกับเนื้อพุดดิ้งกับขนมปังมันจะเนียนไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไข่เนี่ยค่ะมันจะซึมเข้าไปในขนมปังทั้งหมดเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ 15 นาทีในการรอให้ไข่ซึมเข้าไปหมด แต่ว่าถ้าส่วนไหนที่เป็นขนมปังที่หั่นแล้วมันบี้ลงไปเนี่ยไข่มันไม่สามารถซึมเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไตตอนที่เรารับประทาน เราก็เลยต้องสนใจเขานิดนึง เนี่ยค่ะเราก็จะตักเทใส่เข้าไปหมดเลย ต่อ 1 ชิ้น เราจะเห็นว่าตอนนี้ ขนมปังยังจะเป็นขนมปังธรรมดา แล้วก็ไข่มันจะแยกๆกันเนี่ย เบาๆนะ ลองทำให้ดู ว่าตอนนี้ค่ะ คือเขาจะแยกกัน ไม่ได้ซึม เราจะทิ้งเขาไว้อย่างนี้ 15 นาที คราวนี้จะเห็นเป็นพุดดิ้งที่ชัดขึ้นมาแล้ว เหมือนขนมปังแช่น้ำ 15 นาที มันจะบาน แต่ว่าน้ำนั้นน่ะดันกลายเป็นน้ำตัวคัสตาร์ดพุดดิ้ง อย่างเงี้ยค่ะ ให้ทั่ว ถ้าเห็นเขาระหว่าง 15 นาทีเนี้ย เราค่อยๆเช็คเขาเรื่อยๆ ถ้าเขาดูดซับน้ำจนหมด เราสามารถเพิ่มน้ำลงไปได้ เงี้ยค่ะ ให้ครบ 3 ถ้วยเลย แล้วอีก 15 นาทีมาดูกันว่าหลังจากตัวที่ขนมปังซึมน้ำเข้าไปทั้งหมดแล้ว หน้าตาเขามันจะบวมออกมายังไงคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 15 นาทีเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ดูว่าตอนนี้มันพองขึ้นมาเยอะมากเลย แล้วก็ไข่เมื่อกี้ค่ะที่เราทำเอาไว้ชามหนึ่งใหญ่ๆเนี่ย เราค่อยๆเติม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 ไปเรื่อยๆ จนตอนนี้บวมเรียบร้อยเต็มที่แล้ว แล้วก็กำลังจะเอาเข้าไมโครเวฟค่ะ เราเข้าที่ไฟแรง 2 นาที แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะต้อง แต่งด้วยลูกเกดนิดนึง แล้วก็ธรรมดาค่ะตัว bread pudding ตัวนี้เขาจะเอาเข้าเตาอบกัน เพราะฉะนั้นหน้ามันก็จะเกรียมๆตอนออกมา แต่ว่าเนื่องด้วยเราใช้เป็นไมโครเวฟ เพราะฉะนั้นสีมันก็จะไม่ได้ประมาณนั้น เราก็เลยเอาลูกเกดช่วยอำพรางสีเขานิดนึง จะได้ดูแบบ ไม่โล้นจนเกินไป แล้วเดี๋ยวพอออกมาเราค่อยแต่งกันอีกหนึ่งรอบ แต่ตอนนี้เราจะเอาเข้า ตอนเอาเข้าอะค่ะ ถ้าไมโครเวฟใหญ่ก็เข้าไปพร้อมกันก็ได้ แต่ว่า ทีละอันก็ได้ หรือว่าจะพร้อมกันลงไปทีเดียวเลยก็ได้ แต่จาดีขอเอาเข้าทีละอันดีกว่า เนื่องด้วยยกขึ้นยาก แล้วเดี๋ยวอีก 2 นาที เรามาเจอกันว่าออกมา bread pudding 2 นาทีออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าไปอันละ 2 นาที 2 นาที 2 นาที ครบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดูว่ามันจะพองขึ้นมา แล้วก็เหมือนที่บอกตอนแรกค่ะ ถ้าใครเป็นชามกลมหรือชามอะไรเงี้ย ไม่ต้องมีปัญหาเลยว่าถ้าใส่ขนมปังไปแล้วมันจะดูไม่เนียน เพราะว่า มันจะมองให้ดูชิ้นนี้ได้ว่ามันเนียนเลยค่ะ มองหายไปเลยตรงรอยต่อ หรือว่าถ้าใส่อะไรเงี้ยมันจะเนียนๆไป แล้วก็เรามาดูวิธีการเสิร์ฟกันสำหรับ bread pudding ตัวนี้ค่ะ ออกมาร้อนๆแล้วก็ทานได้เลย เพราะว่ามันทานร้อนๆมันจะแบบเจ๋งมาก แล้วก็ขอนิดนึงตอนก่อนทาน เราจะเป็นโรยน้ำตาลก็ได้ ถ้าเป็นที่บ้านไม่มีตัวแบบว่าทอชเนาะ แล้วก็โรยน้ำตาล แล้วก็ถ้าชอบเป็นลูกเกดก็โรยตัวลูกเกดเพิ่มก็ได้ ขอจะดีมีตัวแบบว่าพ่นไฟขอใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วพ่นให้หน้ามันเป็นแบบ เกล็ดๆนิดนึงจะสวย แต่ถ้าไม่เป็นไม่มีไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยละ เหมือนที่เห็นตามพวกโรงแรมที่เห็นเป็นสีน้ำตาลเกล็ดๆอยู่ด้านบนนะคะ เนี่ยแหละเขาใช้ทอชเนี่ยแหละแล้วก็เผา กลิ่นหอมมาก ไฟแรงสุดๆ ไฟดับ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ถ้าคือเท่านี้ก็โอเคแล้วก็ work แล้ว สวยแล้ว แต่ว่าเนื่องด้วยมีติดมือมาเนาะ เรียบร้อยแล้ว สีมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ สีน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็จะเสิร์ฟใส่จาน เรียบร้อยได้เลย ลึบ เป็นจานแบนๆธรรมดาค่ะ หรือว่าอยากจะเสิร์ฟอย่างนี้เลยก็ได้ แต่เนื่องด้วยมันร้อนมาก แล้วมันจะยกไปเสิร์ฟไม่ได้ ร้อน แล้วก็ ช้อนน่ารักน่ารักสักหนึ่งอัน เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็น bread pudding สำหรับวันนี้สำหรับใครที่ชอบตัวนี้นะคะ เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้ควรตะหลิวกินเที่ยวไทยกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทำง่ายมาก อย่าลืมกลับไปทำทานกันนะคะ พุดดิ้ง bread ค่ะ